สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่เฮ้าโบกมืออีกครั้งและหวังตงเอ๋อผลักเขาออกไปทันทีเฉินอันพาพวกเขาออกไปเป็นการส่วนตัวและเขาพาพวกเขาไปยังบันไดเลื่อนที่พวกเขากลับไปยังระดับที่เรียบง่ายแห่งหนึ่งของโรงแรมสีเขียวเอาละแค่นี้ก็พอแล้วเจ้าไม่ต้องส่งข้าอีกจำสิ่งที่ข้าบอกเจ้าด้วยถ้าพ่อของข้ารู้เรื่องนี้ที่เหลือเจ้าก็รู้หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นเจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความแข็งแกร่งของข้า ความปรารถนาของท่านคือคำสั่งของข้าข้าจะทำตามคำสั่งของนายท่านอย่างแน่นอน เฉินอันยอมรับอย่างเร่งรีบ ไปกันเถอะหัวอยู่เฮาโบกมือและทั้งกลุ่มก็ออกจากโรงแรมสีเขียว เมื่อพวกเขาผ่านประตูหลักไปแล้วเหอไคโถ อดไม่ได้ที่จะถาม พวกเจ้าสองคนพูดถึงอะไรอย่างลึกลับในนั้น เราจะคุยกันเรื่องนี้เมื่อเรากลับไปพี่ใหญ่ หัวอยู่เฮารีบขัดจังหวะคำพูดของเหอไคโถและเสียงก็ปรากฏขึ้นในหัวของเหอไคโถ เหอไคโถรู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะ เขารีบหุบปากและไม่พูดอะไรอีกทั้งสี่ค่อยๆหายไปในตอนกลางคืน หัวอยู่เฮาพึ่งพาการเลียนแบบของเขาและนำทุกคนกลับเข้าไปในโรงแรมหมิงเย่สีหน้าของเขาผ่อนคลายมากขึ้นและหวังตงเอ๋อช่วยทุกคนถอดเครื่องสำอางออกเมื่อพวกเขากลับมาที่ห้องของเขา เหอไคโถกล่าวว่าพูดได้แล้วน้องชายเจ้าทำให้ข้าตกใจจริงๆเมื่อเจ้าแสดงท่าทางตอนนั้น หัวเหยาเฮาพูดอย่างขบขันว่าเราไม่ได้เสียความพยายามของเราในวันนี้และข้าได้คิดบางอย่างออกแล้วไม่น่าแปลกใจที่สถาบันการศึกษาไม่พบร่องรอยของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์หลังจากที่พวกเขาปรากฏตัวขึ้นดูเหมือนว่าพวกเขาจะซ่อนตัวอยู่อย่างนั้น เหอไคโถตกตะลึงชั่วขณะเจ้ากำลังพูดว่าองค์กรชั้นกลางจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่า หัวอยู่เฮาตอบว่าไม่ใช่แค่มีแนวโน้มพวกเขามีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์อันที่จริงชื่อของพวกเขาได้ปลุกเร้าความสงสัยของข้ามานานแล้วตามคำอธิบายของผู้อาวุโสซวนหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์มีชื่อคล้ายกันนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าสงสัยและการซักถามที่ข้าเคยทำก่อนหน้านี้ก็เพราะเรื่องนั้นด้วยข้าเลียนแบบความสามารถของวิญญาจารย์ชั่วร้ายและนั่นก็ทำให้เฉินอานตกใจ เจ้าเห็นว่าเขาเคารพข้ามากแค่ไหน หลังจากนั้นและเห็นได้ชัดว่าเขาเชื่อว่าเรามาจากโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ความเคารพนั้นก็มีต่อโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นกัน และสิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงขององค์กรชั้นกลางกับโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่น่าแปลกใจเลยที่โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ซ่อนตัวได้ดี องค์กรใต้ดินอันดับหนึ่งของเมืองรุ่งเรืองปกปิดพวกมันเอาไว้ หวังตงเอ๋อขมวดคิ้วและพูดว่า นั่นไม่ได้หมายความว่ามันอันตรายเกินไปสำหรับเราที่จะแข่งขันต่อไปหรือไม่ หัวอยู่เฮาส่ายหัวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ไม่ มันไม่อันตรายแน่นอน การแข่งขันนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อแสวงหาผลกำไร และไม่มีความหมายมากต่อการดำรงอยู่ของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์มุ่งเน้นไปที่การแข่งขันระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูง พวกท่านไม่เห็นคนที่พวกเขาส่งไปเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์บ้างไหม พลังของพวกเขาไม่ได้ถูกส่งไปยังองค์กรชั้นกลาง ดังนั้น จึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาไม่สนใจกิจกรรมของพวกเขามากนัก เราค่อนข้างปลอดภัยนอกจากนี้ องค์กรชั้นกลางยังเป็นหนึ่งในสาขาของโบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ และพวกเขาเป็นเพียงแนวหน้าในการหารายได้ และปกปิดตัวตนของพวกเขาดังนั้น โบสถ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ส่งบุคคลระดับสูงมาดูแลพันธมิตร โรงแรมสีเขียวค่อนข้างสำคัญสำหรับองค์กรชั้นกลาง แต่หัวหน้างานของโรงแรมเป็นเพียงราชาวิญญาณ หวังตงเอ๋อโล่งใจขึ้นเล็กน้อย เมื่อฟังการวิเคราะห์ที่ไร้ที่ติของหัวอยู่เฮา เธอพยักหน้าและพูดว่า งั้นเรายังคงเข้าร่วมในรอบต่อไปใช่ไหม หัวอยู่เฮาเอียงศีรษะและพูดว่าแน่นอน เราต้องเอาแร่หายากจากการแข่งขันนี้ และเราไม่จำเป็นต้องเป็นแชมป์ด้วยซ้ำ มันไม่สนุกและน่าสนใจที่จะปลุกระดมสิ่งต่างๆ ภายในองค์กรใต้ดินของเมืองรุ่งเรืองใช่ไหม ไม่ต้องกังวลไปตรงเอ๋อ ข้าจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าข้าจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัย ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่สำหรับพวกเจ้าด้วย เฮ้อไคโถยืนขึ้นและตบไหล่หัวอยู่เฮ้า มันดึกแล้วน้องชาย ร่างกายของเจ้าไม่ค่อยแข็งแรงดังนั้น เจ้าควรรีบไปพักผ่อนเถอะ นาน่ายืนขึ้นเพื่อจากไปเช่นกัน หวังตงเอ๋อช่วยหัวอยู่เฮ้าขึ้นไปบนเตียงหลังจากที่ทุกคนออกไปแล้ว เธอก็นำน้ำอุ่นมาล้างมือและใบหน้าของเขา ร่างกายของหัวอยู่เฮ้าเต็มไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดน้ำแข็งจากสวรรค์และโลกดังนั้น ส่วนของร่างกายของเขาที่ไม่เคลื่อนไหวจึงไม่สกปรกเลยดังนั้น จึงไม่จำเป็นต้องให้เธอล้างพื้นที่เหล่านั้น เจ้าเหนื่อยเกินไปอยู่เฮ้า หวังตงเอ๋อแอบเข้าไปในอ้อมกอดของเขา และรู้สึกถึงรัศมีที่เย็นยะเยือกที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขา ขณะที่เธอกระซิบกับเขา หวายูเฮายิ้มและพูดว่าเหตุผลหลักที่เจ้าไม่ต้องการให้ข้าแข่งขันต่อเนื่องจากเจ้ากังวลเกี่ยวกับข้าใช่ไหมที่จริงแล้วเจ้าจะไม่บอกได้อย่างไรว่าเราปลอดภัยแค่ไหนด้วยสติปัญญาและความสามารถของเรา ตกลงหวังตงเอ๋อเห็นด้วยเบาๆหวายูเฮากล่าวว่าข้าสัญญากับเจ้าตงเอ๋อว่าข้าจะพักผ่อนเมื่อเรากลับไปข้าจะทำให้แน่ใจว่าร่างกายของข้าฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะออกไปทำอย่างอื่นอย่างไรก็ตามการเดินทางสู่เมืองรุ่งเรืองของเรามีความสำคัญมากต่อสถาบันการศึกษาและสำนักถังแม้กระทั่งภูมิหลังทางการเมืองของทวีปนี้จะเป็นอย่างไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าข้าต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับทุกสิ่งและมันก็คุ้มค่าแม้ว่าข้าจะเหนื่อยเล็กน้อยในกระบวนการนี้ หวังตงเอ๋อรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยข้าเข้าใจถ้าเจ้าบอกว่าเจ้ากำลังทำสิ่งนี้สำหรับสถาบันการศึกษาและเพื่อสำนักถังแต่เจ้าไม่ได้พูดเกินจริงไปหน่อยหรือเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของทวีป หัวยูเฮาส่ายหัวและพูดว่าข้ารู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องจักรวรรดิตะวันจันทราได้ขยายขอบเขตผู้คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขันและข้ารู้สึกอึดอัดมากกว่าการแข่งขันครั้งก่อนเล็กน้อยราวกับว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนับตั้งแต่พลังทางจิตวิญญาณของข้าทะยานสู่อาณาจักรที่เป็นรูปธรรมข้าได้พัฒนาญาณทิพย์แบบหนึ่งถ้าข้าจำไม่ผิดจักรวรรดิตะวันจันทราจะดำเนินการบางอย่างในระหว่างการแข่งขันหรือหลังการแข่งขันปัญหาเดียวคือตอนนี้ข้ายังบอกอะไรไม่ได้แต่ข้าแน่ใจว่าพวกเขาจะทิ้งเบาะแสเมื่อทัวร์นาเมนต์ดำเนินไป ข้าไม่แน่ใจว่าเราจะทำอะไรได้บ้างในตอนนี้แต่สิ่งใดก็ตามที่ไม่ดีสำหรับจักรวรรดิตะวันจันทราจะเป็นประโยชน์สำหรับเรา หวังตงเอ๋อพยักหน้าและตอบว่าแต่ร่างกายของเจ้า หัวยูเฮายิ้มและพูดว่าเจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับร่างกายของข้า ข้ามีอาวุธลับ หวังตงเอ๋อตกตะลึงชั่วขณะ อาวุธลับอะไร มันคืออะไร ทำไมข้าถึงไม่รู้เรื่องนี้ หัวยูเฮายิ้มอย่างลึกลับและพูดว่านั่นเป็นความลับ ข้าจะบอกเจ้าถ้าเจ้าจูบข้าหนึ่งหมื่นครั้งรอบที่สองของการแข่งขันระหว่างวิทยาจารย์เยาวชนระดับสูงสิ้นสุดลงแล้ว สี่สิบสอง ทีมผ่านเข้าสู่รอบที่สามในบรรดา สี่สิบสอง ทีมนั้นมีเพียง สามสิบสอง ทีมเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่เวทีแบบปัดเศษได้นั่นก็ขึ้นอยู่กับผลงานของพวกเขาในรอบที่สามแบบคัดออก ชัยชนะจะช่วยให้มั่นใจได้ถึงความก้าวหน้าในเวทีแบบปัดเศษแม้ว่าพวกเขาจะล้มเหลวพวกเขายังมีโอกาสต่อสู้เพื่อคะแนนในรอบคัดเลือกเพิ่มเติมหลังจากรอบคัดออกสองรอบล่าสุดทีมที่อ่อนแอกว่าบางทีมก็แสดงอาการอ่อนล้าแม้ว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบมาได้ สมาชิกในทีมของพวกเขาได้รับบาดเจ็บและมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถแข่งขันได้พร้อมกับเหตุผลอื่นๆที่ทำให้โอกาสในการก้าวหน้าในรอบต่อไปของพวกเขาอ่อนแอลงสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขาปัญหาดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นสำหรับสำนักถังอย่างไรก็ตามบรรยากาศภายในสำนักเริ่มตึงเครียดหลังจากการจับฉลากรอบที่สามเสร็จสิ้น ซูชานชิก้มศีรษะลงเพื่อมองที่มือขวาของเขาและมีสีหน้าแปลกๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา หัวอยู่เห้าตบไหล่ของเขาและพูดว่าพี่สามไม่เป็นไรท่านไม่สามารถถูกตำหนิได้ เจียงหนานๆดูมืดมนเจ้ายังกล้าอาสาจับฉลากแม้ว่าโชคของเจ้าจะไม่ดี การแสดงออกของทุกคนก็แปลกและจริงจังในเวลาเดียวกัน หัวอยู่เห้าพูดสั้นๆว่ามันเป็นแค่ทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราหลายปีก่อนเรายังเอาชนะพวกเขาได้แม้ว่าเราจะเป็นเพียงสมาชิกของทีมสำรองอย่าบอกนะว่าเรากลัววันนี้ทั้งๆที่เราพัฒนาขึ้นอย่างมากตั้งแต่เมื่อห้าปีที่แล้ว ใช่โชคของซูชานชีค่อนข้างแย่เนื่องจากเขาจับฉลากพบกับทีมของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราได้ในรอบที่สามนี่เป็นเพียงรอบคัดออกยังไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศหลังจากรอบนี้ยังคงมีหลายรอบมันจะเป็นเรื่องยากไม่ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร ซึ่งจะส่งผลต่อพลังงานของพวกเขาในรอบต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะชนะก็ตาม โชคดีที่ความพ่ายแพ้ไม่ได้หมายถึงการถูกกำจัดโดยตรงเหอไคโถพยักหน้าและกล่าวว่าอยู่เฮาพูดถูกอันที่จริงเราสามารถผ่านรอบคัดเลือกเพิ่มเติมได้แม้ว่าเราจะไม่ทุ่มพลังทุกอย่างกับพวกเขาเราก็ยังสามารถเข้าสู่เวทีแบบปาเสร็จได้อย่างมากที่สุดการจัดอันดับของเราจะแย่ลงแต่นั่นคือทั้งหมด เซียวเซียวไม่พอใจ เราต้องยอมแพ้ต่อพวกเขาจริงๆเหรอไม่เราต้องไม่ทำ หัวอยู่เฮ้าหันไปมองเพื่อนร่วมทีมของเขาและทั้งหมดที่เขาเห็นคือใบหน้าที่แน่วแน่ของพวกเขาเจียงหนานหนานกล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่นว่าใช่เราต้องไม่ยอมแพ้แม้ว่าจะไม่แข็งแกร่งมากแต่เราก็ไม่ควรก้มหน้าต่อโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราแม้ว่าเราจะเป็นตัวแทนของสำนักถังเราก็มาจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ด้วย โรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่เคยแพ้ให้กับโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากเราเป็นตัวแทนของสำนักถังในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้และโรงเรียนซือไหลเคอร์อาจไม่สามารถอยู่ได้จนถึงรอบชิงชนะเลิศอยู่เฮ้าข้าต้องการต่อสู้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ข้าก็เต็มใจเช่นกันซูชานชิพูดอย่างแหบแห้งขณะที่เขาหยุดมองที่มือของเขา หลงทางหรือเปล่าเจ้าเด็กโชคร้ายเจียงหนานๆกอกตาไปที่เขาเซลเซลกล่าวอย่างแน่วแน่ว่าข้ายังหวังที่จะต่อสู้เพื่อโรงเรียนซือไหลเคอร์และชื่อเสียงของสำนักถัง เออไคโถกล่าวเสริมทันทีว่าข้าจะทำให้ดีที่สุดตราบเท่าที่ทุกคนเต็มใจ จากเจ็ดคนสี่คนได้แสดงจุดยืนแล้ว สถานะของนาน่าในสำนักถังไม่สามารถเทียบได้กับเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ได้ ทุกคนจ้องไปที่หวังตงเอ๋อและหัวอยู่เฮา หัวอยู่เฮาเปิดปากและต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง อย่างไรก็ตาม เขาถูกหยุดด้วยมือที่อ่อนโยนบนไหล่ของเขา หวังตงเอ๋อก้าวไปข้างหน้า เธอยืนอยู่ตรงหน้ารถเข็นของหัวอยู่เฮา พี่รอง พี่สาม พี่สี่ พี่ห้า ข้าเห็นด้วยกับความคิดของพวกท่านทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ท่านได้คิดถึงจุดหนึ่งหรือไม่ หากเราต่อสู้อย่างเต็มที่ เราต้องถือว่าชัยชนะเป็นเป้าหมายของเรา ด้วยวิธีนี้เราจะสามารถเก็บพลังต่อสู้ไว้ได้มากเพียงใด แม้ว่าเราจะเอาชนะทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราได้ เราไม่มีทีมสำรอง อาการบาดเจ็บของพี่ใหญ่ก็ยังไม่หายดีเช่นกัน พวกท่านทุกคนรู้เกี่ยวกับสภาพปัจจุบันของอยู่เฮาด้วย ความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังไม่ได้ขึ้นอยู่กับทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งหมด ข้าก็อยากจะทุ่มสุดตัว แต่ถ้าเราได้รับบาดเจ็บมากกว่านี้ล่ะ เราอาจตายได้ หากมีสิ่งผิดปกติ คราวนี้เราไม่มีรัศมีของโรงเรียนซือไหลเคอร์คอยคุ้มกัน และเราก็เป็นศัตรูตัวฉกาจกับทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราด้วย ข้าเข้าใจความตั้งใจของพวกท่านทั้งหมด แต่ข้าไม่เห็นด้วยที่ท่านควรทำทุกอย่างเพื่อต่อต้านพวกเขาในเวลาเช่นนี้ หากเรายอมแพ้ในรอบนี้ เรายังคงมีคุณสมบัติ เราจะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น เราจะสามารถต่อสู้ในรอบนี้ ในสถานะที่ดีที่สุดของเรา หลังจากที่เธอสร้างความสัมพันธ์กับหัวอยู่เฮาแล้วหวังตงเอ๋อก็ไม่ค่อยเปิดปากอภิปรายในการสนทนา คำพูดของหัวอยู่เฮามักจะให้ความจำกัดความมากกว่า คำพูดกระทันหันของเธอทำให้ทุกคนตกตะลึงเล็กน้อย มีจักรพรรดิวิญญาณสี่คนและราชาวิญญาณสามคน ท่ามกลางเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ ในขณะที่หวังตงเอ๋ออายุน้อยที่สุด เธอเป็นจักรพรรดิวิญญาณที่มีวิญญาณยุทธคู่ ไม่มีใครละเลยการปรากฏตัวของเธอได้ เจียงหนานๆขมวดคิ้วและถาม ตงเอ๋อ เราจะสละศักดิ์ศรีของเราอย่างนั้นหรือ หวังตงเอ๋อกล่าวว่า พี่สาวหนานหนาน ความรุ่งโรจน์ที่แท้จริง อยู่ในการเป็นแชมป์ นี่เป็นเพียงรอบคัดออก ต่อให้ยอมแพ้ก็ไม่มีใครดูถูกเรา นี่เป็นแท็กติกล้วนๆ ความจริงข้าก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน ข้าไม่ต้องการให้อยู่เฮ้า ทุ่มสุดตัวกับทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราในตอนนี้ ในขณะที่แขนขวาของเขาเท่านั้นที่สามารถขยับได้ ข้าได้ดิ้นรนที่จะยอมรับการตัดสินใจของเขาในการแข่งขันครั้งนี้ เขาอยู่ในสภาพนี้เพราะข้าเท่านั้น ข้าไม่ต้องการให้เขาได้รับอันตรายใดๆอีก ถ้าพวกท่านทุกคนเลือกที่จะต่อสู้กับทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา ข้าก็จะไม่คัดค้านอย่างไรก็ตาม คำขอเดียวของข้าคือให้ข้าเป็นคนแรกในการแข่งขัน หวังตงเอ๋อเปิดเผยดวงตาที่เย็นชาและดุร้ายในดวงตาของเธอหลังจากที่เธอพูดประโยคสุดท้ายเสร็จ ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอได้รับการขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะของโรงเรียนซือไหลเคอร์ พร้อมกับหัวอยู่เฮาอย่างไรก็ตาม หัวอยู่เฮาโดดเด่นมากเกินไป และมีส่วนช่วยเหลือที่สำคัญมากมายในสถาบันการศึกษาพร้อมกับแนวโน้มที่จะอยู่ห่างจากแสงไฟพรสวรรค์ของเธอก็ถูกปกปิดไว้ ในบรรดาสี่คนที่แนะนำให้พวกเขาต่อสู้กับทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเดิมเหอไคโถไม่ค่อยเต็มใจความคิดของเขาคล้ายกับหวังตงเอ๋อมากนอกจากนี้เขายังรู้ด้วยว่าทั้งเขาและหัวอยู่เฮาต้องแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ใต้ดินอีกด้วย เซลเซลหัวอยู่เฮาและหวังตงเอ๋อมาจากชั้นเรียนเดียวกันพวกเขาสามคนผ่านการทดสอบของสถาบันการศึกษาเมื่อหลายปีก่อนและพวกเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันตอนนี้การจ้องมองของเซลเซลนั้นอ่อนโยนขึ้นเมื่อเธอเห็นว่าหวังตงเอ๋อโดดเด่นสำหรับหัวอยู่เฮาอย่างไรสำหรับชูชานชิเขาเพียงทำตามความปรารถนาของเจียงนานนานเจียงนานนานเป็นบุคคลสำคัญจากทั้งสี่คนดังนั้นหวังตงเอ๋อจึงนำคำพูดทั้งหมดของเธอไปที่หนานหนาน เจียงหนานหนานกับริมฝีปากของเธอเบาๆและมองไปที่หวังตงเอ๋อด้วยสายตาที่ดื้อรั้นในที่สุดเธอก็ถอนหายใจและพูดว่าเอาละอย่างไรก็ตามเราต้องไม่ยอมแพ้หากเราได้เจอกับโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราอีกครั้ง ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เราต้องทุ่มสุดตัว หวังตงเอ๋อถอนหายใจด้วยความโล่งอกและก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวเพื่อกอดเจียงหนานหนาน พี่หนานหนานขอบคุณจมูกของเธอมีน้ำมูกไหลเล็กน้อยและน้ำตาก็เกือบจะไหล เจียงหนานหนานกอดเธอกลับและพูดขณะที่เธอยิ้มว่า ข้าไม่ได้พิจารณาจากข้อเท็จจริงอย่างละเอียดถี่ถ้วน ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าตงเอ๋อมันจะดีมากถ้าเจ้าเป็นผู้ชาย ซูชานชิเริ่มอายอย่างมากไปข้างหนึ่งเขากำลังเฝ้าดูหวังตงเอ๋อด้วยสายตาที่ตื่นตัวมากขึ้นอยู่เฮาเจ้าปล่อยให้ภรรยาของเจ้าคบกับภรรยาของข้านั่นน่าสนใจมากสำหรับเจ้าเหรอ ใครเป็นภรรยาของเจ้าทั้งหมดเป็นเพราะมือที่โชคร้ายของเจ้าจากนี้ไปเจ้าจะไม่ได้รับอนุญาตให้จับฉลากอีกต่อไป อย่างนั้นๆจ้องมองที่เขาและเขาก็หันมามองอย่างซื่อสัตย์และไม่เห็นแก่ตัวอีกครั้งหัวอยู่เฮาไม่ได้พูดตั้งแต่ต้นจนจบอย่างไรก็ตามสายตาของเขาเต็มไปด้วยความนุ่มนวลในขณะที่เขามองดูหวังตงเอ๋อพูดอย่างมีเหตุผล มันไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับทีมโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราอย่างไรก็ตามเขาจะไม่คัดค้านหากทุกคนต้องการทุ่มสุดตัวเพื่อต่อต้านพวกเขา ข้ายังคงต้องถามพี่ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนที่เราจะตัดสินใจเปยเปยเห็นด้วยกับหวังตงเอ๋อหลังจากนั้นหัวอยู่เฮาได้บอกกับคณะกรรมการจัดการแข่งขันว่าพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะยกเลิกการต่อสู้ในรอบนี้ อะไรนะสำนักถังยอมแพ้ต่อพวกเราแล้วเซลหงเฉินและเหมยหงเฉินประหลาดใจเมื่อได้ยินข่าว เซลหงเฉินพึมพำว่านี่หมายความว่าเราเอาชนะโรงเรียนซือไหลเคอร์หรือไม่พวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งของโรงเรียนซือไหลเคอร์ นอกจากหัวหน้าทีมแล้วทีมที่เหลือของโรงเรียนซือไหลเคอร์ก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น เหมยหงเฉินเม้มริมฝีปากได้พูดว่าพี่ชายอย่าโกหกตัวเองท่านไร้ยางอายมากพอที่จะอ้างว่าเราเอาชนะพวกเขาได้โดยไม่ต้องต่อสู้กับพวกเขาเลยได้อย่างไร ท่านไม่อายเหรออย่างไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอที่พวกเขายอมแพ้ถ้าเราสู้กับพวกเขาเราก็จะไม่ง่ายเช่นกันรอบต่อไปก็จะยิ่งใกล้กันมากขึ้นซึ่งจะส่งผลต่อโอกาสของเราเซลหวงเฉินหัวเราะอย่างขมขื่นขอแค่ข้ารู้สึกดีในใจก็พอเข้าใจไหมแชมเปี้ยนตอนนี้เจ้ายังคิดที่จะเป็นแชมป์หรือไม่เจ้าไม่รู้หรือว่า ขณะที่เขาพูดไปยังจุดนั้นเขาหยุดครู่หนึ่งและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เหมยหงเฉินหัวเราะอย่างเย็นชาและพูดว่าทำไมจะไม่คิดล่ะพวกเขาจำเป็นต้องชนะหรือไม่ข้าไม่เชื่อว่าเราจะเอาชนะพวกเขาไม่ได้หากเราทุ่มสุดตัว พี่ชายด้วยความที่ท่านขาดความมั่นใจ ข้าเกรงว่าท่านจะ เซียวหงเฉินปิดปากของเธอและหยุดเธอจากการพูดความลับนี่เป็นความลับเหมยหงเฉินข้ามควรที่เขาได้พูดว่าเอาละข้าจะไม่พูดอะไรสำนักถังไม่ยอมแพ้เพราะพวกเขากลัวเราเจ้าไม่รู้หรือว่าพวกเขาไม่มีคนทดแทนพวกเขากลัวมากกว่าว่าความสามารถของพวกเขาจะหมดลงนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาเลือกที่จะยอมแพ้เราจะชนะพวกเขาเนื่องจากพวกเขาพ่ายแพ้ครั้งเดียวไม่มีทางที่พวกเขาจะเอาชนะเราได้อีกเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ